การประชุม โอเปก และพันธมิตรนะคะที่ได้ร่วมมือกันลดกำลังการผลิตน้ำมันออกสู่ตลาดโลกในปริมาณ เก้าล้านเจ็ดแสนบาร์เรลต่อวัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดคาดจากที่ตลาดมองเอาไว้ไหม รวมไปถึงการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้จะร่วมพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ในหุ้นกลุ่มพลังงานกับคุณจักรพงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะคุณจักรพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเหตุการณ์การประชุมนี้ก็ยืดเยื้อมาสักเวลา หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกันนะคะ สุดท้ายแล้วได้ผลการประชุมก็คือสามารถลดกำลังการผลิตร่วมกันได้กับทาง โอเปก และพันธมิตร เก้าล้านเจ็ดแสนบาร์เรลต่อวัน ก็ถือว่าต่ำกว่าที่ก่อนหน้านี้ โอเปก ประชุมกันไว้ว่าจะลด สิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ในมุมมองของนักวิเคราะห์ ประเมินยังไงบ้างคะกับการประชุมที่ออกมาล่าสุดในรอบนี้
ตอนนี้นะครับก็คือจริงๆเนี่ยมันออกมา ค่อนข้าง in line กับเรานะครับก็คือว่าเราเชื่อว่าผลการประชุมเนี่ยยังไงโอกลุ่ม
ค่ะ
โอเปก เนี่ยไม่มีทางเลือก
อืม
นะครับ จะต้องมีการ cut กำลังการผลิตแน่นอนนะครับในระดับสิบล้านบาร์เรลนะครับซึ่งออกมา เก้าจุดเจ็ด เนี่ยก็ก็ถือว่าไม่ได้ต่างมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เป็นเซอร์ไพรส์ทางด้านบวกและทางทางด้านลบ
อืม
นะครับ ทางด้านบวกเนี่ยก็คือว่านอกจากสิบ สิบล้านบาร์เรลเนี่ย เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลสองเดือนเนี่ย เขายัง cut เป็นขั้นบันไดไปจนถึง ปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าทั้งปีนะครับอันนั้นคือการเซอร์ไพรส์ทางด้านบวกนะครับแต่ทางด้านการเซอร์ไพรส์ทางด้านลบเนี่ยเดิมเนี่ยเราคิดว่าทางกลุ่ม non OPEC เนี่ยนะครับในส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็น ยู เอส หรือแคนาดาเนี่ย
อืม
จะ ร่วมกันลดห้าล้านบาร์เรลแบบ ระบุเลยว่าใครจะลดเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มี time frame ชัดเจนเหมือนเหมือน โอเปก นะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าการประชุม จี ยี่สิบ ที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็ออกมาเป็นแค่ คำพูดคร่าวๆว่าจะช่วยร่วมกันลดนะครับห้าล้านบาร์เรลซึ่งไม่มีกรอบไม่มีไม่มีระยะเวลาที่แน่นอน
ค่ะ อืม
นะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นมาบ้างในวันนี้นะครับแต่จะ stabilize อยู่ในกรอบสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เหรียญนะครับก่อนที่ ราคาน้ำมันเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกไปอยู่ในกรอบสักประมาณ สี่สิบ เหรียญเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังครับ
โอ้ก็น่าจะเป็นข่าวดีได้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังที่เราจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปถึง สี่สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันแต่กว่าจะถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยคือมันก็ต้องมีแรงกระเพื่อมรวมถึงปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการปฏิบัติได้จริงหรือเปล่ากับการประชุมในรอบล่าสุดเนี้ยนะคะอยากจะถามในมุมของทางกลุ่มนอกพันธมิตรค่ะก็คืออเมริกาแคนาดาแล้วก็บราซิลคือพอเขาส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกอย่าง Official จริงๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ราคาน้ำมันก็ยังอยู่ในกรอบของความผันผวนอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็นั่นก็คือหนึ่งประเด็นนะครับพอไม่ได้ระบุมาไม่ไม่ได้บอกว่าใครจะลดเท่าไหร่เงี้ย
อืม อืม
มันก็จะมีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าด้วย demand ที่อ่อนแอลงมานะครับในระดับสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาร์เรลเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยทุกประเทศเนี่ย ที่ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันเนี่ย โรงกลั่นเนี่ยก็จะลดกำลังการผลิตอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีไม่มี demand ปลายทางนะครับถังก็จะเริ่มเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้อง slow down การซื้ออยู่แล้วมันก็เหมือนกับ automatic ที่ทำให้ผู้ผลิตน้ำมันดิบเนี่ยจะต้องปรับลดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็เลยก็เลยทำให้ทรัมป์เนี่ยกล้าออกมาพูดว่าของเขาเนี่ยจะหายไป สองถึงสาม ล้านแน่นอนแล้วก็ทางกลุ่มที่เหลือก็บอกว่าห้าล้านรวมๆกันเนี่ยน่าจะได้เพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าราคาน้ำมันดีดเร็วจนเกินไปเนี่ยพวกนี้ก็พร้อมจะกลับขึ้นมาผลิตเหมือนเดิม
อืม
นะครับก็เลยเกิดเป็นความไม่แน่นอนซึ่งไม่สามารถที่จะดันราคาน้ำมันขึ้นไปแรงๆได้นะครับในช่วงสั้นครับ
อืม ค่ะ อีกตัวแปรหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็คือเม็กซิโก จริงๆเม็กซิโกก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีนะคะกลุ่ม โอเปก แต่ว่าในรอบนี้จากเดิมที่คาดหวังกันว่าน่าจะลดกำลังการผลิตลงมาได้เนี่ย สี่แสน บาร์เรล แต่ทำไมผลสรุปออกมาก็คือยอมได้จริงๆแค่ หนึ่งแสน หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันเท่านั้นคะ
อันนี้ผมมองว่าเป็นเป็นเกมนะครับ
อืม
เพราะว่าเม็กซิโกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาไปทำ hedging ไว้นะครับ oil hedging ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลดกำลังการผลิตมากนักนะครับเพราะว่าไม่ว่าเขาจะขายราคาน้ำมันได้เท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะถูก offset โดยโดย hedging gain
อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เลยปฏิเสธการลดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอข้ามไปปีหน้าเนี่ยนะครับไอ้ hedging ตรงนี้เนี่ยก็จะมี position น้อยสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ยอมลดเลยนะครับ ก็ก็จะส่งผลทำให้ดีลเนี่ยอาจจะล่มซึ่งซึ่งสุดท้ายเนี่ยตอนนี้โอเปกก็ คีปเม็กซิโกเนี่ยเป็นเป็นเป็นภาพข้างนอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอเปกคงจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะทำยังไงกับเม็กซิโกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เท่ากับว่าในตอนนี้ดูเหมือน โอเค เก้าล้านเจ็ดแสน บาร์เรลต่อวัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ in line กับที่ตลาดมองเอาไว้ แล้วก็ยังมองว่าราคาน้ำมันยังทรงๆตัวแบบนี้นะคะ ในกรอบที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินไว้นี่คือมองในรอบสัปดาห์นี้ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มองไว้อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า เหรียญเนี่ยนะครับ
อืม
สำหรับราคาน้ำมันนะครับการจะ
ค่ะ
วิ่งไปไกลๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากครับ
อืม ค่ะ มาดูกันต่อว่าหลังจากการประชุมในรอบนี้ค่ะ มันเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้พอสมควรไหมคะว่ามันจะทำให้หลายๆประเทศเนี่ยร่วมกันลดการผลิตช่วยคานอำนาจในสิ่งที่ดีมานด์มันก็หายไปตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ขึ้นมาด้วยนะคะ
ครับใช่ครับเพราะว่าทางผู้ผลิตไม่มีทางเลือกนะครับอย่างที่เรียนไว้นะครับต่อให้ไม่มีดีลนะครับเขาก็ต้องลดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเจ็บตัวจากในเรื่องของ volume ที่ปรับตัวลดลง
อืม
เหตุผลเนี่ยทำให้ดึงให้ทุกคนเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ
เจรจานะครับแล้วก็ทำให้ดีลเนี่ยสามารถกลับมาได้นะครับก็ก็เป็นเรื่องของ การ ไม่มีทางเลือกของผู้ผลิตมากกว่าครับ
อืม อืม ค่ะ งั้นเท่ากับว่าในตอนนี้ถ้าวิเคราะห์กันถึงตัว demand มองยังไงบ้างคะ ตั้งแต่ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าหายไปเยอะพอสมควร
ครับตอนนี้ก็ก็คือ demand เนี่ยตามที่ตลาดเนี่ยคาดหวังเนี่ยก็คือหายไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาร์เรลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำมันน้ำมันเครื่องบินนะครับ
อืม
ที่หายไปกว่า เจ็ด ล้านบาร์เรลนะครับทั่วโลกซึ่ง เจ็ด ล้านบาร์เรลเนี่ยก็ ร่วมๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับของของ
ค่ะ
supply ของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองก็คือว่าตอนนี้มันก็คงขึ้นอยู่กับว่า ประเทศแล้วก็เมืองใหญ่ๆเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินสภาวะเศรษฐกิจได้ เป็นปกติเมื่อไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ทางด้านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ล่ำๆนะครับเหมือนบอกว่าอยากจะเปิด
อืม
เมืองใหญ่ๆเริ่มเปิดเมืองใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการเปิดเมืองได้นะครับแล้วก็ กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยตัวดีมานด์การใช้น้ำมันเนี่ยก็จะทยอยเริ่มกลับมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็จะส่งผลต่อราคาน้ำมันจะค่อย track ตาม ในเรื่องของอุปสงค์การใช้น้ำมันที่กลับมาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้โอเค demand ก็ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันคลี่คลายได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ ตัวของความต้องการใช้มันก็จะยิ่งกลับมาได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น บวกกับในตอนนี้ที่ทาง โอเปก พันธมิตร แล้วก็กลุ่มนอกพันธมิตรเองก็พยายามที่จะร่วมกัน ลดกำลังการผลิตออกมาในรอบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ตลาดก็ต้องจับตาเป็นรายสัปดาห์ก็คือพวกตัวเลขจากทาง อี ไอ เอ จากทางเรื่องของสต็อกน้ำมันรวมถึงตัวเลขของการกลั่นด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่มาส่งผลยังไงต่อทิศทางราคาน้ำมันในช่วงระยะสั้นในแต่ละรอบสัปดาห์บ้างคะ
ในในในระยะสั้นนะครับ
อืม
เราก็จะเห็นตัวเลขสต็อกน้ำมันของอเมริกาเนี่ยจะยังคงปรับตัวขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้จะอย่างที่เรียนนะครับจะคอยกดดันราคาน้ำมันเนี่ยไม่ให้เติบโตขึ้นได้นะครับใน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 ระยะสั้นนะครับสาเหตุเพราะว่าดีลทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นเนี่ยก็คือหนึ่งพฤษภาคม
อืม ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางกลุ่มประเทศ non OPEC นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส เองหรือว่าแคนาดาเองเนี่ยยังไม่มี time frame ที่ชัดเจนในเรื่องของการปรับลดการผลิตนะครับแต่ถ้าดูจากรูปแบบของการผลิตของ
อืม
shale oil นะครับ
ค่ะ
shale oil เนี่ย นับตั้งแต่วันที่ขุดวันแรกนะครับ production เนี่ยจะขึ้นไป peak เนี่ยภายในสี่เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย shale oil เลิกขุดไปนะครับ ในช่วงที่เกิดสงครามภาวะราคาสงครามราคาน้ำมันนะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น ยู เอส shale oil เนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงเนี่ยก็คงจะอีกสี่เดือนย้อนหลังก็คงอาจจะเป็นเป็นกลางกลางปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยนะครับสองเดือนข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ อืม
ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะยังแกว่งตัวไปไม่ได้ไกลนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวเลขต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ support ราคาน้ำมันที่ขึ้นได้
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ อ่า แล้วถ้าตีกลับมาจากทิศทางของการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราล่ะคะ มองยังไงบ้างในตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นลักษณะของการเล่นระยะยาวนะครับก็คือมองข้ามไปเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยโควิดวันหนึ่งก็ต้องจบ
อืม
นะครับ demand จะต้องกลับมา พอ demand กลับมาเนี่ยราคาน้ำมันค่าการกลั่นต่างๆจะต้องกลับมาฟื้นตัว
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ supply ทุกอย่างเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าทางด้าน supply side อ่ะผู้ผลิตเนี่ย cut กำลังจะ cut production ลงมาภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงแนะนำหุ้นในกลุ่มที่เป็น upstream นะครับหรือ
อืม ๆ
upstream proxy นะครับอย่างเช่นปตท.สผ. พี ที ที จี ซี นะครับ เป็นหุ้นเด่นนะครับแล้วก็ยังมีพวกหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นนะครับที่ที่ค่าการกลั่นคาดว่าจะฟื้นตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสแรกนะครับสำหรับกลุ่มโรงกลั่นที่
ค่ะ ค่ะ อืม
จะมี stock loss ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ คนหนึ่งเนี่ย เจ็ดแปดพันล้านจนถึงหมื่นหมื่นกว่าล้านเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ตรงนี้เนี่ยมีแรงกระเพื่อมของราคาหุ้นลงมาได้นะครับอย่างเช่น ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ
พวก analyst เนี่ยเริ่มทำประมาณการผลประกอบการออกมาครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นขอถามในเชิงของระยะสั้นกันก่อนนะคะว่าในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับทิศทางราคาน้ำมันโลก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตัวของกลุ่มราคาน้ำมันเลย แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีรวมถึงในโรงกลั่นระยะสั้น ในช่วงของ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในรอบนี้แนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะ
กลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับหนึ่งในสองสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยนะจะยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับเรายังเน้นไปในกลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีก่อนนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากได้รับผลกระทบของราคาน้ำมันที่ยังไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยน้อยกว่านะครับ
ค่ะ
ด้วยตรงนี้เนี่ยก็คือพวกนี้ก็จะ enjoy กับสภาวะของส่วนต่างราคาที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยด้วย ใน medium term เนี่ยนะครับด้วยราคาน้ำมันที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็เลยเน้นไปในทางด้านของ พี ที ที จี ซี นะครับซึ่ง
อืม
เป็นกลุ่มปิโตรเคมีซึ่งมีลักษณะของ upstream ผสมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกแรกนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของ กลุ่มอย่างเช่นปตท.สผ.ซึ่ง ราคาน้ำราคาหุ้นเนี่ยถูก take profit ลงมาในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วผลการดำเนินงานที่จะออกมาในช่วงของ ต้น เดือนหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ
ค่ะ
ก็คือปรับตัวลดลงแหละแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบขาดทุนนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มโรงกลั่นแล้วเนี่ยกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดทุนกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นในกลุ่มสองกลุ่มนี้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราจากคุณจักรพงศ์มากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าผลการประชุมนะคะ in line จากที่นักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยได้มองเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าดูจากทิศทางราคาน้ำมันในรอบนี้ก็ยังคงมองว่ายังคงผันผวนนะคะ อยู่ในกรอบ สามสิบถึงสามสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ยังคงไม่สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าในแต่ละสัปดาห์เองเนี่ยต้องมาจับตาตัวเลขที่ต้องประกาศในทุกๆสัปดาห์นะคะ อย่างเช่นตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ด้วย รวมไปถึงความเคลื่อนไหวจากทางกลุ่ม โอเปก กลุ่มพันธมิตร รวมถึงนอกกลุ่มพันธมิตรนะคะว่าจะมีท่าทีอย่างไรจะทำตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่านะคะว่าจะลดกำลังการผลิตเนี่ย เก้าแสน เก้าล้านเจ็ดแสนบาร์เรลต่อวันในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป